สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ ข่าวด่วนนะครับข่าวด่วนข่าวด่วนครับตอนนี้ฝนก็ตกอยู่นะครับ ข่าวด่วนน้ำป่ามานะครับให้เตรียมตัวยกของขึ้นที่สูงกันนะครับ เพราะว่ามันมาเร็วมากครับไปชมกันครับ นี่นะครับเป็นมวลน้ำที่ที่ลงมาจากภูเขานะครับโอ้โหไหลแรงมากเลยครับท่านผู้ชม มาตามลำคลองสาขานะครับ ใครที่อยู่ใกล้คลองนะครับ เตรียมเก็บข้าวของที่สำคัญขึ้นที่สูงเลยครับ แล้วก็เฝ้าระมัดระวังคืนนี้ด้วยครับฝนอาจจะตกต่อเนื่อง เรามาดูความแรงของน้ำนะครับ ตอนนี้น้ำก็ได้ล้นมาขอบสะพานแล้วนะครับ ทั้งเร็วและแรงมากครับ พิกัดนะครับบ้านซับน้อยพัฒนาตำบลหนองยังทอยอำเภอศรีเทพจังหวัดเพชรบูรณ์ครับ ก็ทำความเสียหายให้กับ เลือกสวนไร่นานะครับโดยเฉพาะป่าอ้อยนะครับที่อยู่ข้างๆคลองครับตอนนี้ ราบระนาบเป็นหน้ากองไปเป็นที่เรียบร้อยครับ นี่นะครับดูความเร็วความแรงของน้ำนะครับท่านผู้ชม ส่วนบ้านใครที่อยู่ด้านล่างจากบ้านซับน้อยไปนะครับเตรียมตัวรับน้ำได้เลยอาจจะไปถึงท่านเรียบร้อยแล้วนะครับ <laughs>
ข้างนอกเดี๋ยวพัดแล้วนะ
อ่าโอ้ควันออกเลย <laughs> ไปค่อยๆไป ขึ้นคล่อมเลยครับขึ้นคล่อมเลย ครับขี่ไปเลยเดี๋ยวมันมันพัดถ้าถ้าไม่ขี่ไปอ่ะ
มามันจะล้ม
เออคล่อมขี่บิดบิดไปเลยบิดไปเลย
โอ้ยมันล้ม
เออ ไป
แต่เราล้มไม่รอดนะ ไม่ดีนะ
นี่นะครับคือความเร็วความแรงของน้ำครับ โอ้ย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  มาฟังเรื่องราวดีๆ ที่มีให้ชมมากมาย เรื่องสาระทั่วไป กับข่าวสารที่ดีมาบอก หากวันไหนที่คุณเหนื่อยล้า กดเข้ามาที่ช่องช่องนี้ อิชิตันบ้านทุ่งคนนี้ จะมอบสิ่งที่ดีให้คุณ อิชิตัน บ้านทุ่ง ครับเรามาดูส่วนทางฝั่งของบ่อปลาบ่อกบผมนะครับตอนนี้ เต็มที่เรียบร้อยครับเหลืออีกประมาณครึ่งศอกล้นบ่อปลาครับ ก็ ถ้าเหลือสัก คืบเนี่ยผมคงอพยพกบอพยพปลาออกทั้งหมดเลยนะครับ เอาให้ได้เท่าที่ได้เท่าที่ไม่ได้ก็ไม่ได้แค่นั้นเองครับ เต็มพื้นที่ไปหมดแล้ว มากกว่าทุกรอบนะครับ ขอบคุณที่ติดตามรับชมนะครับผมขออพยพของก่อน สวัสดีนะครับ